สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ สุดขอบฟ้าจะมาพูดในเรื่องของการส่ง Super Sticker หรือ Super Chat ให้กับศิลปินที่ท่านชื่นชอบเวลาเราดูไลฟ์สดใน YouTube นะคะ ว่าเราสามารถส่งได้อย่างไร ตามไปดูเลยค่ะ ไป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 การส่ง Super Sticker และ Super Chat สามารถทำได้โดยดูมุมที่ด้านล่างขวามือนะคะ จะเห็นเป็นรูปตัว S กดเข้าไปเลยค่ะ ด้านในก็จะมีให้เราเลือกนะคะ คือ Super Sticker หรือ Super Chat หน้าตาที่เห็นนี้คือ Super Sticker นะคะ มีหลายราคาด้วยกัน สามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าเราต้องการราคาไหน หรือเราต้องการเลือก Super Chat เราก็สามารถเข้าไปในช่อง Super Chat ได้เลยค่ะ ซึ่งมีหลายราคาด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบ บาทเป็นต้นไปค่ะ แล้วแต่ความพึงพอใจของท่านผู้ชมเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการชมไลฟ์สดจากศิลปินที่ท่านชื่นชอบได้เลยนะคะ มีความสุขกันแล้วก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันในวันต่อๆไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อืม ส่งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ <laughs> แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละท่านเลยค่ะ ว่าต้องการสนับสนุนหรือให้กำลังใจศิลปินท่านใดในราคาเท่าไหร่นะคะ อันนี้ไม่บังคับกันเลยค่ะ เมื่อเราทราบแล้วนะคะ เราก็จะดูไลฟ์สดอย่างมีความสุข และศิลปินก็จะมีกำลังใจที่จะร้องเพลงให้เราฟังได้ตลอดไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สุดขอบฟ้าอย่าลืมติดตามด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ